นี่เราเปลี่ยนที่นอนให้ สองพ่อลูกนี้นะครับ ให้บุญชูมาอยู่ ในโรงให้พ่อมหาไปอยู่กองทรายดูบ้าง นะครับ พอดูนะครับ เราเปลี่ยนที่นอนแล้วยังไม่นอนกันเลยครับ ดูบุญชูนอนท่าไหนครับวันนี้ ท่านอนของบุญชูน่ารักมากครับวันนี้ดูครับ นอนหมอบเอาครับยังนอนไม่ลงเต็มที่นะครับ ส่วนคุณพ่อก็ ยืน อยู่ข้างนอกครับ บุญชูนอนแล้วครับนอน ท่าเดียวกันกับพ่อมหาเวลานอนตรงนี้เลยนะครับหันตูดใส่เราครับ เพราะว่าที่นอนตรงนี้จะเหมาะเพราะว่าเราทำเป็นแบบ ที่สูงไว้เขานอนเหมือนนอนหนุนหมอนนะครับ เวลาลุกก็ง่าย หัวจะสูงนะครับไม่เหมือนถ้าพื้นเรียบเลยนี่หัวต่ำมันจะทำให้ช้างลุกยากเหมือนกันนะครับ นอนกันหมดหรือยังครับ ทำอะไรเนาะ ช่วงนี้ทำงานกันหรือเปล่าครับบุญชู หลับแล้วบุญชูเพิ่งจะนอนนะครับเพราะว่า ส่วนพ่อหมาของเราไม่ยอมนอนแล้วไปอยู่ข้างนอกจะ4 ทุ่มแล้ว ยังไม่ยอมนอนครับ ส่วนบุญชูกำลังจะนอนลงเหมือนกันนะครับ เพิ่งกินหญ้าหมดเรียบเลยมีอะไรเหลือครับเหลือแต่เศษเล็กๆน้อยๆนะครับ โยนหญ้าให้2แบก ใหญ่ๆกินอิ่มแล้วก็หลับสบายนอนหลับฝันดีนะครับบุญชู พ่อหมาของเรายืนฟังนิ่งอยู่นะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงน้ำมันก็ ยังไม่ออกมากสักเท่าไหร่นะครับปีนี้รู้สึกว่า ไปช้าเหลือเกินนะครับ ไม่เหมือนทุกๆปีครับ ทองคำนอนดึกจัง เปลี่ยนที่นอนให้ครับก็เลย นอนดึกครับทองคำวันนี้ ถ้าทุกทีอยู่ตรงนี้จะหลับเร็วนะครับ วันนี้ไปยืน มองกองทรายอยู่ไกลๆนู่นนะครับเห็นไหมครับ ครับส่วนบุญชูน้อยหลับซะแล้วครับ หลับแล้วเหรอบุญชูหลับแล้วครับ หลับแล้วหนุ่มหล่อบุญชูครับผม นอนท่าเดียวกันกับพ่อหมาของเราตรงอยู่ตรงนี้ครับ จะนอนหันตูดมาทางนี้เพราะเหมือนกันเลยนะครับ ครับ บุญชูบอก เพลียไปซุ้มเขียวมาเหนื่อยเลย เจอไปหลายป้าบเหมือนกันนะครับ 5-6 ป้าบนะครับโอ้โหถนัดมากเลยครับขาหลังของไอ้นาโนนะครับ โดน ส้มในจัดมาน่วมเลย นิดหน่อยครับนิดหน่อยครับไม่เป็นไรบุญชูบอกแค่นี้จิบจิบนะครับสบายมากครับ ชูทนได้นะครับ แต่กลัวเขามากครับเจอไปอย่างนั้นครับบุญชูเรียกมากินกล้วยไม่กล้ามาเลย นาโนมาดักกินหมดเลยครับสุดยอดมากนาโนเขาครับ ฝันดีเจ้าบุญชูขอบคุณครับ ทองวันนี้นอนดึกแท้ เปลี่ยนที่นอนครับเปลี่ยนที่นอนสงสัยไม่ชินกับกองทรายนะครับไม่เหมือนบุญชูครับ ถ้าอยู่ตรงนี้น่าจะนอนแล้วนะครับ ทองคำนะครับแต่ไปอยู่ตรงนั้นยังไม่นอนครับ สงสัยไม่ชินกับกองทรายครับ เพราะว่าที่ไม่ดินทราย บุญชูเล่นสเละหมดครับไม่เสมอครับ ไม่เหมือนตรงนี้ที่เรียบเสมอแล้วก็ สูงมีที่หนุนด้วยครับ ก็เลยนอนเร็วครับเอ็นดูแท้บุญชูครับผม หนาวไหมคะไม่หนาวครับวันนี้อากาศเย็นสบายครับไม่หนาวนะครับ กำลังดีเลยครับ ไม่ร้อนไม่หนาวพอดีพอดีครับผม ขอทำหน่อยค่ะบุญชู กำพร้าแม่ แต่อายุเท่าไหร่คะ บุญชูกำพร้าแม่ตั้งแต่อายุ น่าจะ เกือบ3 ปีนะครับ2 ปีกว่าๆเกือบ3 ปีนะครับ2 ปีเศษๆนี่แหละครับ ตอนที่น้องกำพร้าแม่นะครับบุญชู สบายหลับ ก่อนแล้ว ที่มันสบายกว่าใช่ครับที่ตรงนี้สบายกว่าจริงๆครับ เรียบแล้วก็เป็นเหมือนหมอนครับสูงข้างหนึ่งที่ทำไว้นอนหมุนนะครับ เวลาลุกก็ลุกง่ายครับ ดูแลตัวเอง ด้วยนะครับนาโพสขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับก็ FC ก็คุณดามจ๋าคุณมาดามจ๋าก็ดูแลตัวเองด้วยครับ FC ทุกๆท่านก็เช่นกันครับช่วงนี้อันตรายมากนะครับไปไหนมาไหนก็ขอให้ระวังด้วยนะครับ นี่นาโนจัดหนักเลย ฝันดีบุญชูครับผม ชูเห็นแต่ ดากชูหลับแล้วใช่ครับดูครับ นอนลงอย่างนี้ตัวเล็กนิดเดียวครับบุญชู เหมือนพ่อทองคำมานอนตรงนี้ ตัวเบอเริ่มเลยครับ ความหาของเรา ยืนหันดากใส่ครับยืนหันตูดมาให้เรานะครับ ไม่รู้ยืนคิดอะไรครับไม่ยอมหลับครับทองคำ ธรรมดา ช่วงเขาตกมันนี่จะกินง่ายกินเร็วนอนเร็วครับ สงสัยยังไม่ชินตรงนั้นครับเพราะว่าแต่ก่อนไม่มีดินทรายนะครับ เขาเลยนอนสบาย อยากให้บุญชูอยู่ที่นี่นานๆอ๋อ ก็คอยดูครับ ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะไปยื้อรั้งหรือบังคับ เจ้าตัวเขาได้พัทยาล็อกดาวน์แล้วไม่รู้ว่างานบวชนะพจน์จะได้ไปไหม อ๋อไม่เป็นไรครับมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแค่ ตั้งใจก็ขอบคุณมากๆแล้วครับอันนี้เข้าใจในสถานการณ์นะครับผม ความหา พ่อบุญชูครับผมบุญชูหลับน่ารักมาก ดูท่านอนครับ ขาข้างหนึ่งไขว้ไปข้างหน้าครับเห็นไหมครับ ถ้าเป็นคนก็บอกนอนไขว้หาง ไขว้ห้างนะครับ สบายเลยครับ แต่ถ้าตำรา คนเลี้ยงช้างตามคนเฒ่าคนแก่เขาบอกมานะครับ เขาจะไม่ให้นอนไขว้ห้างนะครับ เขาถือกันนะครับเวลานอนครับ แต่ไม่รู้คนสมัยทุกวันเขาจะ ถือหรือเปล่านะครับแต่คนสมัยก่อนเขาห้ามจริงๆครับ ปู่ย่าตายายแต่ก่อนเห็นนอนแบบนี้ตีขาเลยครับ ห้ามไม่ให้นอนครับไม่ให้นอน ไขว้ห้างนะครับ พ่อมาพ่อบุญชูบุญชูหลับน่ารักมากใช่ครับ เพราะเหนื่อยหรือเปล่าคะ ก็ถึงเวลาเขาแล้วครับ ถึงเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรครับแค่เดิน ไปเล่นนิดๆหน่อยๆไม่เหนื่อยแล้วครับแต่ถึงเวลาเขาต้องนอนแล้วเขาก็ต้องนอนแล้วครับ ฝันดีนะบุญชูครับขอบคุณครับ พ่อมหา ยืนสายหัวโยกเยกโยกเยกสงสัยจะปวดหัวครับ น้ำมันไม่ค่อยไหลครับ เด็กก็คือเด็ก เดียงสาน่ารักตามวัยใช่ครับ กินอิ่มก็นอน ถึงเวลาก็ตื่น ตามภาษาเด็กนะครับเหมือนกันกับคนเราเลยครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ เอาเรื่องหน้า มาให้ฟังได้ไหมคะ โอ้ยังไม่ได้ไปทำอะไรเลยครับนาโนแค่เอาบุญชูเข้าไปครับ ขาหลังเตะป้าบป้าบป้าบเลยครับเจอไปหลายดอกบุญชูวันนี้น่าจะ6 5 ดอก6 ดอกประมาณนี้หรือจะเยอะกว่านี้ก็ไม่รู้ที่มองไม่ทันนะครับ บุญชูหนีเลยครับบุญชูไม่กล้าสู้เขาครับ พรุ่งนี้บุญชูไปเที่ยวอีกหรือเปล่าคะอ๋ออันนี้ ก็คอยดูครับตอนเช้าน่าจะไม่ได้ไปเพราะว่าตอนเช้าพรุ่งนี้เป็นวันพระ จะไปทำบุญนะครับไปใส่บาตรที่วัดครับ ถ้าจะไปก็น่าจะเป็นช่วงเย็นนะครับเหมือนเดิม คอยติดตามครับผม ไปเจอเดอะแก๊งรวมตัวกันเต็มไปหมดเลยเมื่อตอนเย็นไปเช้ากว่าเขานิดนึงไปถึงเขาเตรียมตัวจะกลับกันหมดแล้ว พอหาทองคำ จำควานไม่ได้ช่วง ตกมัน มีไหมคะ ไม่มีนะครับตั้งแต่เลี้ยงเขามา ตั้งแต่ตกมันครั้งแรกจนถึงตอนนี้จำได้ตลอดครับ จำได้จับได้อะไรได้เหมือนไม่ตกมันปกตินะครับ สวัสดีครับพ่อพจน์สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพจน์สวัสดีครับรักทุก และพ่อทองคำนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ ตั้งแต่เลี้ยงเข้ามาไม่เคยเห็นเขา ทำใส่ผมสักทีนะครับ พ่อมหาทองคำ จำควานจำคนในครอบครัวได้ดีมากครับ ไม่สนสาวจริงๆเหรอคะ ก็น่าจะประมาณนั้นมั้งครับ โอ้จะนอนแล้วครับนู่นครับ ลงตัวลงแล้วครับทองคำ จะนอนหรือว่าจะเล่นดินทรายไม่รู้ครับดูครับ ดูครับนั่งแล้วนั่งแล้ว นั่งทำอะไรครับทองคำของเรา บังเสานิดนึงนะครับ นี่ครับดูครับปึ๊บ ปึ๊บนอนแล้วครับทนไม่ไหวแล้วดึกแล้วนะครับปกติจะนอนตั้งแต่ บางวันยังไม่ถึง2 ทุ่มก็มีนะครับ พ่อหาไม่สนสาวจริงๆใช่ครับ เพราะว่าเอาสาวคนไหนมาหาก็ไม่เห็นเขาจะสนใจนะครับสนใจเรื่องกิน อากาศหนาวไหมครับอากาศไม่หนาวครับวันนี้กระปอมน้อยไปไหนครับกระปอมน้อยไปเรียนแล้วนะครับ โรงเรียนกระปอมน้อยไม่ได้ปิดครับ พ่อมหาง่วงหรือเปล่าง่วงแล้วครับนอนแล้วครับเห็นไหมครับ วันนี้ได้ไปนอนกับกองทรายแทนบุญชูเอาบุญชูมาแทนที่นะครับฝันดี พี่ มหาบุญชูขอบคุณครับ ฝันดีนะพ่อทองคำบุญชูครับขอบคุณครับ โอ้เห็นน้องมองไปแต่ไกลเห็นแต่งาขาวจั๊วะเลยครับ พ่อมหาของเรา นอนกับกองทรายเข้ากันเลยครับดู ส่วนบุญชูน้อย หลับอยู่มุมนี้ครับ เพราะว่าน่าจะ4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผมช่วงนี้ก่อนมาไลฟ์ก็เกือบจะ4 ทุ่มแล้ว ปกติเขาจะนอนตั้งแต่ ทุ่มกว่าๆหรือ2 ทุ่มกว่าประมาณนี้นะครับแล้วแต่จะกินอาหารหมดกินหญ้าหมดตอนไหนนะครับ วันนี้ดึกหน่อยดึกจริงๆครับฟอร์มหาน่ารัก นะครับ ดีใจครับพ่อวดครับขอบคุณครับ ทองคำนอนสบายเลยครับผมเพิ่งนอนครับ เพิ่งล้มตัวลงนอนเมื่อกี้นะครับทองคำของเรา ทนมานานแล้วกว่า จะนอนได้ครับ เปลี่ยนที่วันแรกครับเปลี่ยนที่วันแรก ออกไปอยู่ตรงนู้นตั้งแต่เอาบุญชูมาบุญชูครอง ที่ตรงนั้น ก็เลยไม่ได้ไปสักทีครับ วันนี้ก็เลยจัดให้ดูหน่อยครับ เสียงเป่าลมดังฟู่ฟู่เลยครับนอนลงแล้ว ส่วนบุญชูน้อยนอนแบบ ไม่กระดุกกระดิกเลยครับนิ่งมากเลยครับบุญชูของเรา เห็นแต่ดากครับทบุญชูครับวันนี้ทองคำนอนหันหน้าใส่เราครับ พ่อมาเป็นพ่อลูกติด มีลูกน้อยบุญชูครับผม ธรรมชาติของช้างใช่ครับ ตกมันเป็นครั้ง ตกมันปีละ ครั้งเหรอครับใช่ครับตกมันปีละครั้งนะครับทองคำครับ ไม่เคยตกบ่อยครับตกปีละครั้ง น่ารักพ่อลูกนอนหลับฝันดีค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดูครับ มอง เห็นแต่ดากบุญชูครับเห็นงาทองคำครับขาวจั๊วอยู่ไกลๆนู่นนะครับ โอ้โหสงสัยเช้านี้งา พี่ทองของเรามีแต่ดินทรายเต็มเลยครับที่เราใส่ปลอกงาไว้ รวยละปีนี้โอ้โห <coughs> ทุกปีครับทุกปีเมื่อถึงฤดูกาลของเขานะครับบ่อน้ำมันต้องแตกครับ นอนตัวกลมเชียวบุญชู ใช่ครับดูครับ หางก็ไม่พัดหูก็ไม่พัดนะครับนิ่งมากเลย เท่าแก่บ่อน้ำมันเนาะ เจ้านี้โอ้โหมาเลยครับ น้ำมันนี่ขายไม่ได้ราคาครับ เพราะว่า เราไม่เคยขายนะครับ เป็นการถือกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตาทวดห้ามใช้ห้ามซื้อห้ามขายกันนะครับ ก็เลยไม่มีใคร นำมาขายนำมาใช้นะครับคนอื่นก็อาจจะมีนะครับแต่ของเราไม่เคยมีนะครับไม่เคยทำครับผม ยึดถือกันมาแบบนี้ก็ ปฏิบัติตาม ปู่ย่าตายายเดินตามรอย นะครับผม พรานบุญชูไม่เปิดช่องหรอคะ ก็แนะนำเขาหลายครั้งแล้วนะครับแต่เขาไม่ทำนะครับผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับในเรื่องนี้ หนึ่งก็อย่างว่าแหละคนที่จะทำช่องต้องพูดเป็น คุยเก่งนะครับถึงจะทำได้แต่ เขาคนไม่ค่อยพูดครับ ช้างตกมันมีกลิ่นไหม คะสุดยอดเลยนะครับกลิ่นน้ำมันช้างนี่ ระดับ1 กิโล2 กิโลนี่ ถ้าอยู่ใต้ลมไม่ต้องพูดถึงนะครับ กลิ่นนี่น่าแรงมากครับ พอจะอธิบายเวลาช้างตกมันได้ไหมครับว่าอาการจะเป็นแบบไหนครับ ชอบคุณ ขอบคุณครับอ๋อ ช้างตกมันมันก็แล้วแต่นิสัยของช้างแต่ละเชือกจะไม่เหมือนกันนะครับบางเชือกก็ จำควานไม่ได้ จำอะไรไม่ได้ส่วนมากเลยนะครับ จำควานไม่ได้แล้วครับ จะมีนิสัยดุร้าย ก็คล้ายๆกับ หมาบ้านั่นแหละครับจำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ต้องรอจน น้ำมันตกมันน้ำมันหมดนู่นแหละครับ เคยเห็นคนใช้นะ น้ำมันช้าง มาใช้กับ หลานสาว ก็มีคนเอาไปใช้เยอะแยะครับ คนที่เขาขายก็มีครับแต่ ของผมนี่ทีมงานพวกผมไม่มีใครใช้ไม่ใช่ว่าไม่ใช้ไม่มีใครเอาซื้อขายกันนะครับ แต่ของคนอื่นเขามีครับเขามี หนาว หนาวไหมครับพ่อพด ก่อไฟให้พ่อทองคำกับบุญชู ไล่ยุงค่ะ อ๋อช่วงวันนี้ไม่หนาวแล้วนะครับอากาศเย็นสบายพอดีเลยครับ ยุงก็ไม่มีแล้วครับช่วงนี้ ยุง ไม่มีแล้วนะครับสบายเลยช้างนอนสบายครับก็สังเกตดู ถ้ามียุงกัดหรือว่าอะไร ช้างนอนจะใช้หางหรือหูพัดบ่อยๆนะครับนี่ หางก็ไม่พัดหูก็ไม่พัดนอนสบายครับ ทิ้งเมียทิ้งครอบครัว เอากับหลานสาว ตัวเอง สุดท้ายหายนะ หมดตัว โอ้คนเล่นพวกนี้ส่วนมากก็จะประมาณนี้นะครับ เล่นแบบขุนไสยพวกนี้ สุดท้ายก็หายนะอย่างที่ว่าแหละครับขอบคุณ ครับพอวดครับผม แก ขี้อายพูดไม่เก่งค่ะใช่ครับ เขาไม่คนไม่ค่อยพูดนะครับ ถ้าช้างสมบูรณ์ มากๆสามารถตกมันได้ หลายครั้งใช่ไหมคะ ถ้าพูดความจริงก็ จะสมบูรณ์มากแค่ไหนก็จะตกครั้งเดียวถ้าตกแบบเราให้กินปกติ ให้กินหญ้ากินน้ำปกติให้น้ำมันออกหมดก็คือครั้งเดียวเลยแต่ถ้ากินแบบบางคน กินดัดไว้คืออยากให้หายเร็วให้กินหญ้าไม่เต็มที่น้ำไม่เต็มที่ก็จะหยุดนะครับ พอไปเจออาหารอีกก็ได้กินอีกก็ออกอีกจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้ากินสม่ำเสมอตลอดไปก็คือหมดทีเดียวก็หมดเลยครับ อดีตผู้ใหญ่บ้านย้ายไปอยู่ เชียงราย มันนานมากแล้วนะครับผม สวัสดีพ่อพลายทองคำค่ะสวัสดีครับน้ำมันช้างตกมัน มีประโยชน์หรือ สรรพคุณอะไรบ้างคะ น้ำมันก็เห็นแต่เขาทำไปทำแบบมหานิยมนะครับมหานิยม ในการค้าขายแล้วแต่คนจะใช้นะครับในการค้าขายก็มี ทำแบบเสน่ห์มหาเสน่ห์ชู้สาวก็มีนะครับ แต่อย่าไปเล่นเลยครับแนะนำว่าอย่าไปเล่นเลยของพวกนี้มันร้อนครับผม ไม่ดีครับรู้จัก นานมากๆ46 ปีที่แล้วนะ ครับผมสวัสดีครับความพุทธสวัสดีครับ น้ำมันช้าง ที่เคยเห็นนะ คือมหาเสน่ห์ให้ มหาเสน่ห์ครับใช่ครับก็มีมหาเสน่ห์ใส่แบบทำให้คนรักคนหลง หรือทำในการค้าขายถ้าเรา ของพวกนี้พูดความจริงถ้าใช้ในถูกทางก็ดีถ้าใช้ในผิดทางก็ หายนะนะครับพอพุทธ ควานบุญชูจะอยู่ที่นี่ตลอด ไปไหมคะถ้าอยู่จะช่วย ทำโรงช้างให้น้องบุญชูค่ะ อ๋ออันนี้ก็ ผมก็ตอบแทนไม่ได้นะครับไม่แน่ใจนะครับ เสียงเบาจัง พูดดังไม่ได้ครับเดี๋ยวบุญชูจะตื่นครับนี่ก็ว่าดังแล้วนะครับนี่ ถ้าเราพูดดังเดี๋ยวช้างจะตื่นครับผม วันนี้บุญชูไม่ไป นอนกับพลอยทองเหรอคะ ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไปครับนอนอยู่ที่บ้านไปนอนแค่คืนเดียวครับ ไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะอ๋อ ขอโทษนะครับเพราะว่าในช่วงกลางคืนเราจะพูดเสียงดัง มากไม่ได้จะทำให้ช้างตื่นนะครับ ก็ต้อง เสียงเบาบ้าง เพราะว่าเราอยู่ใกล้เขาครับถ้าเป็น พ่อทองคำอยู่ตรงนี้อาจจะตื่นแล้วนะครับนี่เป็นบุญชู ภาษาเด็กก็เลยนอนขี้เซาไปหน่อยครับ สวัสดีค่ะยังไม่นอนเหรอคะดึกแล้วนะ คะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ พ่อพจน์และครอบครัวขอบคุณครับ ออกมาไลฟ์สดให้พ่อพ่อแม่ FC มาส่งพ่อพ่อแม่ FC เข้านอนครับกับบุญชูน้อยกับพลายทองคำนะครับได้ยินอยู่ ครับพ่อพจน์ขอบคุณครับได้ยินอยู่ค่ะขอบคุณครับ น้ำมันช้าง อาถรรพ์ในตัวไม่ต้องไป ปลุกเสกครับ มันก็ ต้องมีส่วนประกอบกันหลายๆอย่างนะครับแต่การที่เขา คนที่เอาไปทำเขาจะทำวิธีไหนอันนี้เราไม่รู้นะครับ ได้ยินอยู่นะครับผมขอบคุณครับบุญชูหลับแล้ว ฝันดีครับบุญชูรักบุญชูนะคะขอบคุณครับได้ยินค่ะชัดดีขอบคุณครับ ถ้าตามโบราณเขาเล่ามานะครับคนที่เอาไปทำน้ำมันช้าง ถ้าเอาไปต้มหรือเอาไปทำใน ให้มันร้อน ช้างที่เคยนิสัยดี ไม่ดื้อไม่ซนก็จะกลายเป็นช้างดื้อช้างซนได้นะครับอันนี้ตามคนเฒ่าคนแก่พูดให้ฟังนะครับ ที่เคยได้ยินมาก็เลยคนเฒ่าคนแก่ก็เลยบอกห้าม ไม่ให้ขายไม่ให้เอาไปใช้นะครับ ทำให้ช้างของเราเปลี่ยนนิสัยได้เพิ่งเข้ามาค่ะ พ่อพลาย นอนที่ไหนคะตอนนี้ พลายทองคำนอนอยู่แทนที่บุญชูครับที่กองทรายเห็นไหมครับงาขาวๆนะครับ วันนี้เอาบุญชูมาเข้าโรงแทนนะครับ เด็กน้อยบุญชูฝันดีขอบคุณครับทองคำนอนตรงไหนครับนู่นครับ เห็นแต่งานะครับอยู่แทนที่บุญชูกับกองทรายนะครับ วันนี้เอาบุญชูมาเข้าโรงแทนนะครับ เปลี่ยนที่ครับลองเปลี่ยนที่ดูวันนี้ สงสารน้องบุญชูค่ะ โดน สาวนาโน เตะพี่บุญชูสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อเขาก็เป็นภาษาเด็กหยอกกันครับยังไม่ค่อยได้คุ้นเคยกันนะครับ ให้รักษา สัตว์มันหายนะโอ้นี่ถูกต้องเลยครับคนที่ใช้ ในทางที่ผิดนะครับใช้ในทางที่ผิดไปทำใส่คนโน้นทำใส่คนนี้ ไม่ดีครับไม่ดีอย่างนี้ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เขาอาจ จากช้างพัง มาทำ จะเป็นช้างพังหรือช้างพลายก็ของพวกนี้มันร้อนครับผม ชอบเวลาพ่อพจน์เล่าเรื่องต่างๆให้ฟังค่ะขอบคุณครับ ผมก็เล่าตามที่พอรู้มานะครับแต่ไม่เก่งสักเท่าไหร่ครับ ชูหลับแล้วพ่อมหาหลักคะหลับยังคะนอนหลับฝันดีแล้วทองบุญชูพ่อมหาก็หลับแล้วครับนู่นครับ อยู่ไกลๆเห็นไหมครับ เห็นแต่งาขาวๆครับ นอนอยู่ข้างนอกครับวันนี้ทองคำนอนอยู่ข้างนอกให้เปลี่ยนที่ครับบุญชู ไม่ทำน้องครอบครัว ชูเป็นสุภาพบุญบุรุษขอบคุณครับ บุญชูได้ พ่อทองคำนะครับไม่ทำเด็กไม่ทำเพื่อนนะครับ บุญชูนอนน่ารักมากค่ะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นอนหลับแล้วขอบคุณครับทองคำ นอนสบายเลยครับขอบคุณครับ ไงเราก็ขอยุติการไลฟ์สดของเราไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าไลฟ์ของเราก็ยาวนานแล้วครับ ใช่ครับของพลาย ของสกปรกมันร้อนทำ มาหากินไม่ขึ้นครับ เพิ่งเลิกงานมาครับขอบคุณครับ ก็ ของไม่ดีครับของไม่ดีทำให้คนอื่น เขารักเราแบบไม่ได้มาด้วยใจนะครับมาแบบ หลงของหลงเสน่ห์มาสักวันเสื่อมคลายไปก็ หายนะทั้งคนให้และคนรับนะครับ ได้ความ ได้ น้องบุญชูได้ความรู้จากพลายทองคำค่ะขอบคุณครับ หลับฝันดีครับพ่อพจน์ขอบคุณครับยังไงก็ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้นอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคนมีความสุขนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินล้านร่ำรวยร่ำรวยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกท่านทุกคนเช้านี้สู้งานต่อครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง พลายทองคำด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำและบุญชูน้อยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีทุกท่านทุกคนนะครับ